ฉันลืมบอก ว่าฉันกินกาแฟดำใส่น้ำตาลแค่ช้อนเดียว
ค่ะ ฉันก็เพิ่งใส่น้ำตาลไปให้แค่ช้อนเดียวค่ะ
จริงเหรอ เธอรู้ใจฉันขนาดนั้นเลยเหรอ ขอฉันชิมหน่อย
ฉันว่าคุณไปรอที่ห้องดีกว่านะคะ เดี๋ยวฉันตามออกไปให้
ไม่เป็นไร ฉันถือไปเอง
ฉันบอกแล้วไงอุ๊ยอุ๊ย
ตายแล้ว เธอก็รู้ดิว่ากาแฟมันร้อน ของที่มันร้อนเนี่ยเธอไม่ควรจะไปเล่นกับมัน
เลิกเสแสร้งได้ละ ถ้าคุณยังไม่หยุด ฉันอาจจะเอากาแฟร้อนๆสาดใส่คุณเองก็ได้นะ
ก็ได้ ฉันเข้าเรื่องเลยนะ เธอรู้ใช่ไหมว่าพรุ่งนี้ฉันจะมีงานแถลงข่าว
ฉันรู้แล้วค่ะ
ที่ฉันมาเนี่ย เพราะฉันมีคำถาม และฉันก็อยากจะฟังคำตอบจากปากของเธอเอง เธออยากให้ฉันหย่ากับนาใช่ไหม เธออยากได้เขาเป็นของเธอใช่ไหม
ฉันว่าเรื่องนั้นน่ะ คุณถามนาเองดีกว่านะคะ เพราะฉันคงไม่สามารถบังคับนายให้ทำอะไรตามใจฉันได้ นอกจากจะเป็นความต้องการของเขาเองมากกว่า
ฉันจะหย่าให้นะ ถ้าเธอกล้าขอ
คนอย่างฉัน ไม่เคยคิดที่จะขอสามีจากใครหรอกค่ะ
แล้วที่เธอสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับเขาไง แต่เธอลากเขาไปนอนด้วยอ่ะ
นาเป็นฝ่ายเข้ามาหาฉันเองก่อน และครั้งนี้ก็เหมือนกัน เขาเองก็พร้อมที่จะหย่ากับคุณ
ดูสภาพเธอก่อน เธอแน่ใจเหรอ ว่าคนอย่างนาเนี่ย เขาจะกัดก้อนเกลือกินไปกับเธอ บ้านก็เพิ่งหลุดจำนองนี่ พ่อเธอก็ต้องมาพิการอีก
นี่มันเรื่องของฉัน ฉันจัดการเองได้ เสร็จธุระของคุณหรือยัง
ยัง ฉันจะหย่าให้นะ ถ้านาเขาเป็นคนขอว่าอยากหย่ากับฉัน แต่ฉันก็มีสิ่งที่จะแลกเปลี่ยนกับเธอ
แลกเปลี่ยน คุณหมายถึงอะไรฮะ
หมายถึงสิ่งที่เธอรักและห่วงใยมากที่สุด ในระหว่างที่เธอเอาผัวฉันไปกบเนี่ย ฉันก็มีวิธีที่จะมัดใจเขาให้อยู่หมัดเหมือนกัน
ใคร พูดมา บอกฉันมาให้ชัดๆเลยดีกว่า
เฉลยตอนนี้ มันก็ไม่สนุกสิ
เดี๋ยวคุณยอด คุณยอด คุณหมายถึงฉันเหรอ
สมองเธอนี่มันช้ากว่าที่ฉันคิดอีกนะ
ฉันเขาจริงใจกับคุณ ที่คุณหลอกใช้เขางั้นเหรอ คุณคิดจะใช้ฉันเพื่อแก้แค้นฉันงั้นเหรอ
ใช่ เธอคิดว่าแผนที่เธอทำเนี่ยนะมันเหนือฉันแล้วเหรอ ใช่เหรอ มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่ามายุ่งกับน้องชายฉัน ฉันขอเตือนไว้เลยนะ ว่าฉันจะทำให้ฉันตาสว่างให้ได้
ทำเลย จะฟ้องใครจะแฉใครก็เอาเลย เธอคิดว่าจะมีใครเชื่อผู้หญิงชั่วแบบเธอเหรอ ในสายตาของทุกคนเนี่ย เธอมันก็เป็นได้แค่เมียน้อย
ถ้าอย่างนั้นก็รอดูเลยแล้วกัน นาหย่ากับคุณแน่ แล้วถึงตอนนั้นเนี่ย ฉันเองก็จะได้เป็นเมียหลวง แต่ไม่ใช่แทนที่คุณหรอกนะ เพราะฉันจะเป็นเมียหลวงที่ผัวรักผัวหลง ไม่ใช่ต้องทนอยู่แบบที่เคย
ได้ ก็รอดูแล้วกัน
BUGABOO อินเตอร์